ไม่ได้ดูค่ะ ดูตอนที่แบนแล้ว
มัวแต่ไปโม้ใช่ไหม
ต้องทำอย่างนี้หรอ
ใช่แล้วหนูงัดนมขึ้นมาก่อนเดี๋ยวนมจะแข็ง
อ้าวสตรอเบอรี่
ครับผม
ลุงทำก่อนก็ได้
ครับผม เดี๋ยวลุงงัดนมให้แล้วหนูก็สับเลยนะ
ลุงทำเลยหนูทำน่าจะนาน
ไม่เป็นไรมันก็ใช้เวลาเท่ากัน ไหนๆเข้ามาแล้ว นานๆที่จะมีคนหลงเข้ามาทำทีหนึ่ง อ่ะ สับเลย สองมือ ละเอียดแล้วคราวนี้ก็ทำแบนเดี๋ยวลุงทำแบนให้ดู ต้องใช้อันเล็ก นี่นะผมก็ทำอย่างนี้นะ โหช้าไปละมันแข็ง
ได้ไหมนี่ลุง
ถ้าเกิดช้าน่ะมันก็จะแข็งมันก็จะม้วนไม่ได้
อ้าว
ม้วนยาก
แล้วอันนี้ก็เสียฟรีเหรอคะ
ไม่เสียเพราะว่าลุงไม่ได้คนกิน แล้วมันก็จะไม่อร่อยมันก็จะแบบว่า รสชาติจะแย่มาก กินแล้วก็ ไม่อร่อย อ้าวม้วนเลย
มันจะอร่อยเหมือนกันไหมนี่
ไม่อร่อย
ฮะ
ไม่อร่อย
ทำไมล่ะ
เอาก็มันไม่สวย เอามันสิ
จริงไหมนี่ไม่อร่อยเหรอ
ไม่อร่อย
อ้าวเวรกรรม
เอามันสิ
ม้วนยังไงอ่ะ
นั่นแหละดันมาเลยนั่นแหละถูกต้อง เก่งมากสวยมาก ล้อเล่น
อืม
เออสวยสวยสวย เฮ้ย
อ้าว
ครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย โอ้ อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย สวย แสดงว่าเมื่อก่อนเป็นช่างปูนใช่ไหม
<laughs>
อันนี้ฝั่งนี้
เอา
อ๋ออันนี้ไม่อร่อยแล้ว
เอา
อันนี้ไม่ต้องเอาไปเดี๋ยวลุงกินให้
อ้าวลุงมันก็ไม่คุ้มหนูเด็
มัน ก็มันไม่อร่อยไง
อุ้ยน่ะ มันไม่เป็นอันนี้เลยอ่ะ
ยาวเลยยาวเลย
มันไม่
อันนี้ก็ไม่ต้องเอาไปไม่
อ้าวมันเหลือหนูเหลืออยู่แค่นั้นเหรอ
ใช่
20 บาทเนี่ย
ก็มันไม่สวยอ่ะ ได้ ขี้เหร่มาก ไม่รับกับหน้าตาเลยนะ เอาต่อยาวไป อันนี้ผลงานแรกของนางนะครับ ขี้เหร่มาก
อุ้ย